แบบ นี่นะ มี เราชนะด้วยนะครับ นี่อันนี้คนละครึ่งนะครับร้านนี้ นี่นะโอ้โหตัวใหญ่นะดูกล้ามเนี่ย สวัสดีครับปักหลัก_channel นะปักหลัก_channel คลิปนี้นะเรามาอยู่ที่ชลบุรีนะเดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปดู ตลาด ประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะเดี๋ยวเราจะเข้าไปหา ร้านที่รับเราชนะกันนะ โอเคเดี๋ยวผมเดินข้ามถนนไปที่ร้านกันเลยนะนี่นะผมวันนี้คนเยอะมากนะวันนี้วันอาทิตย์นะคนเพียบเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีร้านไหนบ้างนะที่เขาจะรับแอปเราชนะนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะอันนี้เป็นบรรยากาศ ด้านหน้าเข้ามาปุ๊บมาสแกน คัดกรองก่อนนะจุดคัดกรองนะครับแล้วก็นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะว่าข้างในเนี่ย จะมีร้านของทะเลไหนที่รับเราชนะบ้างหรือว่าแอปคนละครึ่งบ้างนะครับตอนนี้คนเพียบเลยนะ คนมาเที่ยวเยอะมากอยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะมาหาของทะเลสดๆกินกันนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะว่าจะมีเยอะไหมนะร้านที่รับเราชนะนะจะได้เป็น guideline ให้กับทุกคนเนาะได้มา เที่ยวมา ทานอาหารของทะเลสดๆใหม่ๆอร่อยๆกันนะไปเลยนะนี่เปิดมาถึงปุ๊บนี่เราก็เจอนี่เลยนะเราชนะคนละครึ่งนี่นะครับรับเลยนะร้านนี้ นะครับนี่จะเป็น ของฝากนะ นี่อันนี้คนละครึ่งนะครับร้านนี้นะครับ โอ้ยให้ดูปู นี่นะแบบ500 บาท โลละ450โอ้ยตัวใหญ่มาก นี่นะมีหลากหลายไซส์นะครับ นี่นะมาแล้วนี่อันนี้ร้านหอยนี่เข้าโครงการด้วยนี่นะเราชนะนะครับ ร้านนี้นะเราก็เข้าโครงการเราชนะนะ อันนี้เป็นกุ้งนะตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 2หมดแล้วนะนึ่งฟรีด้วยสำหรับร้านนี้แล้วก็รับ แอปด้วยนี่เป๋าตังด้วยนะคนละครึ่งอันนี้คนละครึ่งนะครับ นี่จะหมดแล้วนี่นะเหลือแค่นี้เองนี่นึ่งฟรีด้วยสำหรับร้านนี้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูร้านนะครับ นี่ร้านนี้เลยนะใช้แอปได้นะ ไปดูกันต่อนะ นี่ร้านนี้ นี่เลยนี่นะเราชนะนะครับนี่นะ นี่ครับร้านนี้เลยนะครับเป็นหอยร้านหอยน้ำจิ้มนะ รับแอปนะครับร้านนี้ นี่นะครับแบบ นี่นะแบบ นี่นะแบบ จุใจจุใจเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับอันนี้โหเพียบเลยนะร้านที่รับนะ มานี่นะ มันเป็นปลาหมึก สายปลาหมึกห้ามพลาดนะครับ โอ้นี่นะ ร้านหอยนะครับ นี่มี ร้านนี้เด็ดร้านนี้เด็ดนี่กุ้งมังกรโลละ800นี่มี เราชนะด้วยนะครับ นี่นะ นี่นะกุ้งมังกรโลละ800นะครับ โอ้ยตัวใหญ่นะล็อบสเตอร์นะตัวใหญ่มาก นี่นะครับ นี่นะไอ้ร้านนี้ก็รับเราชนะนะ ที่ร้านปูมาแซ่บนี่ร้านนี้เลยนะ นี่นะครับ นี่มีแอปเป๋าตังเราชนะคนละครึ่งนะ นี่ครับนี่บรรยากาศนะมาเลือก หาเลือก ของทะเลกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โหมีหลายร้านเลยนะที่มาใช้สิทธิ์โครงการ เราชนะได้นะ นี่นะครับ นี่นะมา ช่วยกันนะนี้เป็นร้านของฝากนี่ก็รับเราชนะเหมือนกัน นะครับ นี่นะ แบบ นี่ร้านปลาหมึก นะแบบ นี่นะแบบ
แกงเพกัน พี่ครึ่งโลแบ่งครับ ครึ่งโลแบ่ง
โอ้ยนี่ร้านนี้ปลาหมึกเพียบ นะ นี่นะแบบ ไปเดี๋ยวผมจะพาเดินให้ดูให้ครบทุกล็อกเลยนะ นี่ครับอันนี้ร้านนี้ก็รับนะ มีหลายร้านเลยนะ นี่อันนี้เป็น ปลานี้รับคนละครึ่งนะครับใช้สิทธิ์คนละครึ่ง นะครับ นี่นะอันนี้เป็น ร้านหอยนะนี่นะรับกัน อันนี้คนละครึ่ง โหนี่250นี่นะ250อันนี้รับคนละครึ่งนะร้านนี้
ครับได้ครับคนละครึ่งก็ได้ชัยชนะเราชนะได้
อ๋อเราได้หมดเลย นี่ร้านนี้ได้ทุกแอปเลยนี่ร้านนี้นะ
ได้ทุกอย่างครับ
นี่ร้านนี้ นี่ครับ รับสิทธิ์นะ ถูกด้วยนะนี่250ตัวเบอเริ่มเลย นะครับ น่าจะรับแอปกันเกือบทุกร้านเลยนะ นี่ฮะนี่เราชนะ นี่นะอันนี้กุ้งนะโอ้โหให้ดู นี่เราชนะนะครับ อุ้ยร้านนี้ ชนะ พามาดูร้านนี้ก่อนดูปู ดูน้องปูนะ โหนี่500ตัวเบิ่มเลย
นี่ปูเนื้อปูไข่จ้า
นี่นะแบบ
ได้นะ
นี่นะตัวเบิ่มเลยนี่นะ บอก500นี่450ให้ดูนี่นะแบบ แบบ กี่นิ้วเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่
3 นิ้ว3 นิ้วนี่นะโอ้โหตัวใหญ่นะดูกล้ามเนี่ย กล้ามเบิ่มเลยนี่นะ โอ้นี่รับอันนี้ก็รับด้วยนะคนละครึ่งเราชนะบัตรสวัสดิการนะครับ นี่นะมาได้เลยนะ อ่างศิลาเปิดแล้วนะอันนี้ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อนะ ตอนนี้สายหอย นี่ก็รับนะคนละครึ่งนี่นะ มีคนละครึ่งเราชนะนะครับ นี่นะ นี่อันนี้รับทุกบัตรครับร้านนี้ นี่นะครับ
หวานไหมก็พูดถึงลงไหมคะ
เดี๋ยวนะ นี่อันนี้สายปลาหมึก รับเรานี่ด้วยนะเราชนะนะครับนี่นะ นี่ครับบรรยากาศนะให้ดูบรรยากาศในตลาดนะครับ ให้ดูปูม้า โลละ260นี่นะ ตัวเบอเริ่มเลย260 บาทนะครับ นี่นะร้านนี้น่าจะ รับด้วยนะน่าจะรับแอปอยู่นะครับ เรามาติดต่อสอบถามนะ ร้านที่รับแอปเราชนะนะเกือบทุกร้านเลยนะเอาจริงๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ
หอยนางรมแกะใหม่ๆดูก่อนได้เลยจ้า
ช่วงนี้ไม่ค่อยแพงนะ ของทะเลนะครับช่วงนี้มาอุดหนุนกันได้นะมา
แกะสดแกะใหม่ด้านนี้ได้เลยจ้า
นี่นะแบบ หอย
จ้า
ตัวเบ้อเริ่มเลย
จ้า
นี่รับนี่ด้วยนะ
หอยแกะใหม่ๆคุณพี่ถ่ายแม่ค้าด้วยก็ได้นะจ๊ะ
นี่ถ่ายแม่ค้าด้วย <laughs> นี่นะมาดูได้นะหอยตัวใหญ่มากเลยนี่นะครับ
จ้าสดๆเลยค่ะ ของเราแกะหลังร้านพี่ถ่ายคนแกะด้วยก็ได้นะจ๊ะแกะใหม่ๆเลย
รับทุกอย่างเลยนี่นะครับร้านนี้นะครับ
แกะสดแกะใหม่หลังร้านเลยนะจ๊ะ
ร้านนี้เหมือนกันนะ นี่นะครับ
พี่ปูนะปูไข่ดูก่อนได้นะคะ
นี่เลยให้ดูกระแกะเลยตัวครับโอ้ยตัวใหญ่ นี่นะตัวเบลเริ่มตัวเบลเริ่ม นะ นี่450นี่นะ
ปูนะปูไข่ดูก่อนได้จ้า
อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
อันนั้นโลละ500จ้ะพี่จ๋า
500อันนี้โลละ500
500ค่ะ
2 โล900นะครับ นี่เราชนะก็ได้คนละครึ่งก็ได้บัตรสวัสดิการได้หมดเลยให้ดูกล้ามเนี่ยโอ้ย3 นิ้วอัพนะครับแบบ นี่นะ โอ้ยตัวนี้ โอ้โห ให้ดูแบบ นี่อันนี้ก็รับเหมือนกันนะครับร้านหอย นี่ครับสแกนกันแล้วนะ นี่ครับ เป็นร้านหอยนะครับ อันนี้คือ กั้งใช่ไหมอันนี้เป็นกั้ง โอ้ยนี่450ให้ดูไซส์ก่อน โอ้โห นี่นะครับรับเราชนะด้วยนะครับ ผมพามาดูฝั่งทางนี้บ้าง อันนี้กุ้งเป็นหัวไข่นะ นี่นะอันนี้ก็รับเหมือนกันนะ นี่นะโอ้โหตักแล้วตักแล้ว240นะโหตัวเบอเริ่มเลย นี่จัดไปนะ คนละครึ่งนะ นี่นะโห ถุงตัวเบอเริ่มเลยนะ นี่อันนี้เป็นปูนะ อันนี้600 บาทนะครับ นี่นะมาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับนี่นะ ครับมาคึกคักมากกว่านี้นะกระตุ้นเศรษฐกิจไทยนะ ช่วยๆกันนะวิกฤตแบบนี้นะครับ นี่ร้านนี้เรารับ เราชนะนะครับ นี่เลยนะ
ถ้าตัวเอง ไม่ถ้าตัวเองเดินเข้ามาจากที่วัดอุณหภูมิ
นี่ไข่แมงดา โอ้ไข่แมงดานี่แกะให้อย่างนี้เลยนะชุดละ100 บาทนะ โอ้โหนี่นะครับ นี่นะนี่ใส่ปลาหมึกกำลังเลือกปลาหมึกกันอยู่นะ นี่อันนี้ ร้านนี้นะครับอันนี้ก็รับนะ อันนี้จะเป็น นี่นะครับอันนี้จะเป็นร้านนี้เลยนะขวัญใจฟาร์มอันนี้จะเป็นพวกหอย นะ แมงกะพรุนนะมีน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มโอ้ยน้ำจิ้มถุงละ20 บาทนี่นะ ไม่แพงเลยนะ ถูกได้เยอะอยู่นะน้ำจิ้มเขาอะนะ ถุงละ20 บาทนี่50 บาทนี่แบบ นี่เป็นของฝากนะของแห้งของ นี่อันนี้ร้านนี้ นี่นะคนละครึ่งเหมือนกันนะครับโอ้โหให้ดูปลา นี่นะครับไม่ชอบกระบะเขาจัง <laughs> กระบะกุ้ง นี่นะ เป็นกุ้งนะครับ240 บาทนะ นี่นะแบบนี่นะ
เป็นหัวแก้วเลยเนี่ย
นี่นะครับตัวเริ่มเลยนะ240 บาท เราชนะด้วยร้านนี้นะครับนี่นะ มาใช้ได้มาอุดหนุนกันได้นะครับ นี่จับหลัก นี่นะ นี่นะครับอันนี้จะเป็นแบบทอดแล้วนะมีทอดให้ด้วยนะนี่นะปลาอินทรีทอดนะ ไข่หมึกนะนี่รับแอปเหมือนกันนะครับ ให้ดูกุ้งนี้ก่อนโอ้ยตัวเบอเริ่มเลย นี่ตัวใหญ่มาก นะโลละ900นะครับ นี่นะนี่ปลานะ นี่นะครับนี่เป็นบรรยากาศนะ ที่มาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ
อันนี้ครับพี่360ครับ
นี่360อันนี้360ให้ดูนะเทียบมือผม3นิ้วนะเฮ้ยสดด้วยนี่นะ360 บาทนี่นะแบบ โอ้
ตัวโล10 ตัวโลครับ
7 ตัวโลนะ360ใช่นะ10 ตัวโลนี่นะ ก็แต่ตัวใหญ่มากเลยนะ360 บาทนะครับ นี่มีเราชนะด้วย
สายใหญ่พี่สายใหญ่วันนี้ขายถูกครับขายเยอะ
ขายถูกนะ <laughs> นี่ อันนี้ มากินล็อบสเตอร์กันนี่นะโอ้โหนี่โลละ800กุ้งมังกรนะครับ แต่ผมชอบกุ้งนี้มากเลยแบบ หัวมันนะผ่าย่างนะเผานะโอ้โหน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะ ซีดอยากโดนนะ เดี๋ยวต้องจัดนะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะ อันนี้โลละ200 บาทนะครับ นี่นะ นี่นะครับ อันนี้เป็น น้ำจิ้ม นะ นี่3 ขวด 100นะครับ อ๋อนี่จะเป็นหอยดองนะ มีน้ำจิ้ม ถุงเท่าไหร่ครับอันนี้
50 บาท
50 บาทตำสดเลย นี่นะตำสดๆเลยอย่างนี้เลยนะ นี่มีให้ชิมก่อนด้วยนะถูกใจไม่ถูกใจนะครับ นี่นะนี่เป็นร้านยำ
หนูซอยหนูเดินมาซอย
นี่นะครับ มีหลายร้านเลยนะครับ
ไม่ได้ซื้อน้ำจิ้ม
นี่มาเลือกจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับ มี แอป เราชนะคนละครึ่งนะมาได้เลยนะ
อยู่พัทยา
นี่ครับตอนนี้ คึกคักมากนะครับ โอ้อันนี้กุ้งกำกาม220 บาท นึ่งฟรีด้วยย่างถ่าน นี่นะ280 บาทนะครับ นี่นะ นี่นะ นี่ครับก็มา เลือก จับจ่ายใช้สอยนะช่วยกันอุดหนุนนะตามตลาดนะครับก็ ใช้แอปนะที่เราชนะนะครับชนะคนละครึ่งนะก็มาช่วยกันเนาะโอ้ยเดี๋ยวอันนี้ให้ดูนี่ก่อน นี่นะครับอันนี้เป็น จ้อปูโอ้โหลูกใหญ่มากเลยนะนี่แบบ นี่กำลังทอดอยู่ ลูกเบลเริ่มลูกเบลเริ่มเลย จ้อปูคุณนางนะครับนี่มีเราชนะคนละครึ่งนะมาอุดหนุนกันนะ ลูกใหญ่มากเลยนะ
มีแค่พริกนะคะ
นี่นะครับ เดี๋ยวเขากำลังทอดอยู่นะ นะครับก็ วันนี้พามาเยี่ยมชมตลาด อ่างศิลานะ ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับก็ พามาดูนะเพราะว่าคือทุกอย่างก็ปลดล็อกแล้วนะครับปลอดภัยแล้วนะแต่ว่าก็ต้อง ช่วยกันป้องกันตัวเองนิดนึงนะครับสามารถมาเที่ยวมาจับจ่ายมา กระตุ้นเศรษฐกิจกันได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็พามาดูว่ามีร้านไหนบ้างนะที่รับแอปเราชนะนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้พามาเที่ยวชม อ่างศิลานะตลาดทะเลนะประมงพื้นบ้านอ่างศิลาก็มา เที่ยวมาหาของทะเลถูกๆกินนะมีแอปเราชนะเกือบทุกร้านเลยนะรับแอปเราชนะนะครับก็ยังไง ก็มาเที่ยวมาจับจ่ายกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามนะในเพจ Facebook ปักหลัก Channel นะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ปักหลัก Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะดูคอยติดตามนะว่าผมจะพาไปที่ไหนต่อนะครับโอเคครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ